อดีตค่ะ อดีตพนักงานสอนดำน้ำจากภูเก็ตค่ะ พลิกวิกฤตโควิด สิบเก้า กลับมาบ้านเกิด โค่นสวนยางไปสามราย หันมาปลูกลูกอาบิวนะ อาบิวผลไม้ห้ายา
ครับ
สร้างรายได้พร้อมจำหน่ายต้นพันธุ์ค่ะ จนกลายเป็นส่วนตัวอย่างเกษตรสร้างอาชีพ ทำรายได้ดีว่ายางพาราค่ะ นายสืบพงษ์สั่งทองค่ะ อายุ สี่สิบสอง ปี ชาวบ้านอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็บอกว่าเดิมนี่แหละเข้าประกอบอาชีพเป็นพนักงานในบริษัทนำเที่ยวจังหวัดภูเก็ตทำหน้าที่ซ่อนดำน้ำแต่ว่าหลังจากเกิดโรคโควิด
อืม
สิบเก้า นี่แหละค่ะจำนวนนักท่องเที่ยวลดลงอย่างหนักก็เลยตัดสินใจลบมาบ้านเกิดมาทำสวนยางพารา สิบสาม ราย จากนั้นนายสืบพงษ์ก็ตัดสินใจโค่นต้นยางจำนวนสามรายเพื่อทำสวนเกษตรผสมผสานโดยปลูกผลไม้ที่สามารถเก็บเกี่ยวได้ตลอดทั้งปี เช่นว่าฝรั่งทรายแดงละมุดยักษ์พลับช็อกโกแลต แล้วก็อาบิวหรือว่าเอบิวนี่แหละ
อืม ครับ
ก็ให้ผลผลิตดีแล้วก็มีราคาสูงค่ะ
กับช่วงแรกเนี่ยนายสืบพงศ์ก็เริ่มปลูกอาบิวข้างบ้านเพียงห้าต้นนะครับปรากฏว่าได้ผลผลิตที่น่าพอใจนะครับจึงขยายปลูกในพื้นที่ท่วนสามไร่ปัจจุบันมีต้นอาบิวเกือบร้อยต้นแล้วนะครับโดยปลูกทั้งหมดหกสายพันธุ์ได้แก่พันธุ์ไต้หวันพันธุ์เปรูพันธุ์เจียวต้าพันธุ์ตุงหมีพันธุ์ทองกำยี่กำมะยี่พันธุ์ซินหวงมี่นะครับ ผลผลิตขายในราคาโลหนึ่งสามร้อยถึงสี่ร้อยบาทนะครับ
อืม
พร้อมจะส่งทั่วประเทศนอกจากนี้ผลผลิตสดนะครับนายสืบพงษ์ยังจำหน่ายต้นพันธุ์อาบิวเราจะขายลูกแล้วนะครับ
ค่ะ
ทางแบบเพาะเมล็ดราคาต้นละสองร้อยห้าสิบและแบบต่อยอดทับกิ่งเนี่ยต้นละเจ็ดร้อยห้าสิบเลยนะสร้างรายได้สูงกว่าการทำป่าย่างเหลาอย่างนี้ได้ชัดนะครับโดยมีทั้งลูกค้ามาซื้อที่ร้านและสั่งซื้อออนไลน์
ค่ะนายซื่อพงษ์แกก็ยังบอกว่าสาเหตุที่เลือกปลูกอาบิวก็เพราะว่าเป็นผลไม้ที่ให้ผลผลิตได้ทั้งปี แล้วก็เหมาะกับสภาพอากาศร้อนชื้นของภาคใต้
อืม
แล้วก็ยังเป็นผลไม้ที่มีถิ่นกำเนิดจากประเทศเปรู
ครับ
และลุ่มน้ำอเมซอนนู้นนะก็มีลักษณะภูมิอากาศใกล้เคียงกัน ทั้งนี้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอท่าชนะก็ได้ลงพื้นที่ให้คำแนะนำแล้วก็มาตรวจแลโรคในสวนอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยดูแลผลผลิตให้มีคุณภาพดีแล้วก็ปลอดภัยจากโรคพืช
อืม
ใครที่สนใจปลูกอาบิวก็สามารถติดต่อสอบถามหรือว่าชมสวนได้ที่เพจบ่าวธนานะคะ หรือโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สอง เก้า หก เก้า เจ็ด สอง ค่ะ เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
อ่าตอนนี้ผลผลิตของอาบิวถือว่ากระแสตอบรับดีมากๆครับ ก็ทางต้นพันธุ์แล้วก็ทางลูกครับก็คือขายได้ต่อเนื่องครับมีคนมาซื้อถึงสวนแล้วก็ขายออนไลน์ด้วย อ่าตอนนี้ครับมีตั้งแต่สามร้อยกับสี่ร้อยครับผมรวมส่งนะเป็นขารวมส่งไปแล้วครับแล้วแต่ขนาดแล้วแต่เกรดของผลผลิตครับ อ่าทีเนี้ยครับจะเก็บได้ไม่มากที่ครับได้รอบนึงก็ประมาณสามโลสี่โลครับเยอะครับมีคนสนใจเยอะเลยตอนนี้มีคนเข้ามาเยี่ยมชมที่สวนแทบจะทุกวันครับ สามารถติดต่อทาง Facebook เบาธนาได้ครับตัว B B ตัวใหญ่ B O W T ตัวใหญ่ครับ T A N A ครับผม TikTok ก็ชื่อนี้เหมือนกันเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สอง เก้า หก เก้า เจ็ด สอง